สวัสดีค่ะพี่ออฟขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะพี่ออฟ แม่ดูจากพี่หวานนะคะ ผู้หญิงต้องแกง <coughs> จากแม่ดูดนะคะ สวัสดีค่ะแอดออฟจากแม่ดูดนะคะ เธอรอเธอ love love นะคะ จากพี่หญิงหนูนะคะ สวัสดีค่ะคุณหนูจากพี่ออฟนะคะ ทวดยาก็หนูหนู <laughs> เรียกสั้นๆเลยใช่ไหมทวด สวัสดีค่ะ คุณรอเธอจาก ที่สวนยางจากพี่นงนะคะ คุณออฟ love love นะคะ จากพี่หญิงหนู คนคนร่วมอุดมการณ์ต้องเอิ้นกันม่วนละเนาะ <laughs> เออแมนดีดอกไอหวาน ถ้าเอิ้นบ่ม่วนเขาก็สิบ่ร่วมกลุ่มนำเนาะ คุณออฟจากทวดยะ สวัสดีค่ะแอดแอดดารุณีนะคะ จากพี่ออฟนะคะ สวัสดีคุณออฟพักกีฬาจากพี่นงนะคะ ไหนไหนขวดยะคนไหน <laughs> ดูทวดยะก็คือ รอ <coughs> รอเธอที่สวนยางนะคะแม่ดูดทวดยะ <laughs> ทวดยะก็คือรอรอคนที่สวนยางนะคะ แม่ดูด <coughs> เกษตรนง love love จากพี่หญิงหนู คุณออฟจากพี่หวานนะคะ คุณนงจากทวดยะ แจกแต่หัวใจหวาน <laughs> ไม่แจกแก้วน้ำบ้างหวานเจี๊ยบจากแม่ดูดพี่หวานก็หัวเราะมา สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะลุงรวย ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะลุงรวย อยากกินเงาะหิ่งห้อยมามาหิ่งห้อยมากินเงาะ เงาะหวานๆเลยนะ สดๆเลยนะ เอามาใหม่ๆเลยนะหิ่งห้อย เนื้อเยอะด้วย กำลังใจจากเพื่อนหนุ่มนะคะ หิ่งห้อยก็ให้กำลังใจมาขอบคุณนะคะ หิ่งห้อยเพื่อนหนุ่มให้กำลังใจมาทวดยะมีแฟนใหม่แล้ว <laughs> มีแฟนใหม่แล้วหลานสามสิบปี <laughs> โอ้ยินดีนำเด้อทวด ยินดีนำเด้อที่มีอั่น แฟนเป็นเด็กน้อยเนาะโอ้คือหาได้วะดีใจนำดีใจนำขอบคุณนะคะน้ำสำหรับเพื่อนหนุ่มนะคะกำลังใจจากเพื่อนหนุ่ม หญิงห้อยให้กำลังใจมาขอบคุณนะคะเบาสูตรสวัสดีครับขอบคุณนะคะเบาสูตรขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ สวัสดีเจ้าบ้านและสวัสดีบ้านทุกหลังนะคะ จากท่านสุขสันต์สี่เก้าเก้าขอบคุณนะคะ ท่านสุขสันต์มากินงอเด้อท่านสุขสันต์ บ่ปอกให้กินเด้อปอกกินเอาเด้อ แกกินเอา ขอตัวเด้อจ้าน้องวิฟขอบคุณนะคะแม่ดูดมาให้เห็นหน้าก็ดีใจแล้วนะคะแม่ดูดสวัสดีครับทุกท่านนะคะจากลงรวยสวัสดีหนุ่มราศีจากท่านสุขสันต์นะคะหิ่งห้อย love love จากพี่หญิงหนูสวัสดีค่ะคุณหวานเจี๊ยบจากพี่ออฟนะคะสวัสดีครับเป่าสุดนะคะจากท่านสุขสันต์นะคะหิ่งห้อยจากทวดยะสวัสดีพี่สุขสันต์ครับจากเพื่อนหนุ่มนะครับสวัสดี พี่คนเมืองยศจากท่านสุขสันต์นะครับว่าจะแวะกะ <laughs> คูยุคุณยะ <laughs> มือนี่คนติดตามไปหลายโพดว่าซั่นเด้แม่นบ่บ่แม่นอันน้ำมันสิเบิดกลางทางบ่คันแวะหลายบ้านไอ้หวาน เอาสุดเลิฟๆจากพี่หญิงหนูนะคะ สวัสดีคุณออฟคนสวยจากท่านสุขสันต์นะครับ ท่านสุขจากตัวยะนะคะ สวัสดีครับพี่วิวี่สวัสดีพี่เป่าสุดเช่นกันนะคะ รักเธอสวนยางจากหิ่งห้อยนะคะ หวานเจี๊ยบนะคะ จากท่านสุขสันต์พี่สุขสันต์เลิฟเลิฟจากพี่หญิงหนูนะคะ สวัสดีค่ะลุงรวยจากพี่เกษตรนงนะคะ หิ่งห้อยให้กำลังใจมาขอบคุณนะคะ หิ่งห้อย ผู้หญิงสวัสดีครับ จากบ่าวสุดนะครับ สวัสดีรอเธอที่สวนยางจากท่านสุขสันต์นะครับกำลังใจจากหิ่งห้อยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีคุณผู้หญิงต้องแก่งนะครับ จากท่านสุขสันต์นะคะ คุณสุขสันต์นะคะ จากพี่หวานเจี๊ยบ สวัสดีเกษตรนงจากท่านสุขสันต์นะคะ สวัสดีหิ่งห้อยจากท่านสุขสันต์เขาอยู่กทมอ๋ออยู่หมองใดอยู่แถวใดบอกหลานแน่เทื่ออยู่ใกล้หลานหลานสิได้ไปเยี่ยมเด้ทวดกำลังใจจากเพื่อนหนุ่มนะคะ สวัสดีค่ะไอ้สุขสันต์สี่เก้าเก้าจากพี่เกษตรนงนะคะ มีแค่นี้ <laughs> เรียกตั้งหลายคน เอ้ามีมีหลายลูกอยู่นะ แต่ว่าเอามาถาดเดียวเล็กๆนะหิ่งห้อยมีมีเยอะอยู่ ลูกค้อก็มี ลูกค้อเปรี้ยวๆกินหรือเปล่า แอปเปิลก็มีหิ่งห้อย จะกินอันไหน สวัสดีคุณสุขสันต์นะคะ จากพี่ออฟ คุณสุขสันต์สวัสดีค่ะบ่กินดอกย่านท้องเสีย <laughs> หน่อยพ่อกระเทิน โอ้ยเจ้าสิเอาจั่งใดมาข้อหมักส้มเขียวหวานก็มีบ่อยากเอาขึ้นเนาะเอาขึ้นโซ่หลายๆบ่อยากโซ่เนาะเอาโซ่แค่บักเงาะหั่นล่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณหญิงห้อยจากพี่เกษตรนงนะคะ